มีโคราชด้วย
เขาเจ้าหน้าที่เขาสั่งห้ามลุกขึ้นเต้นเหรอครับ หรือเขาบอกว่าใครเต้นปรับนะอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่มี
ข้าวหัวอ๋อมันข้าวหัว โอ้ ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นก็แค่โยกมือก็ดีใจแล้ว คนที่นั่งเต้นไม่ได้แต่คนที่อยู่ด้านนอกน่ะน้องๆน่ะเต้นได้เลยเต็มที่นะครับเดินตรงนี้เป็นของพวกเอง
ครับ ครับผม เดิน
เดิน เอา
คนที่ไหนเนี่ย
เราคนสุรินทร์เขาเอินจังไดล่ะเขาเอินเดินอยู่บ่
ข้าม
เดินหมายถึงเดินหมายถึงเข้ามาเดินหมายถึงอันเอินละลานตรงนี้กว้างๆ
ครับผม
ฮะ อะไรจ๊ะ ยังนอบัดที่นี่ โอ้ ตอนแรกตั้งใจว่าถ้ามาสุรินทร์จะแกะเพลงที่เขากำลังดังๆแกะไม่ทันเพราะว่าไม่เข้าใจ เห็นเขาเต้นกันใน TikTok บอกว่าคิดว่าที่แอมเต้นน่ะ นักดนตรีเคยฟังไหม
เคย
กูก็ว่ากูจะแกะแต่ว่ากูแกะได้คำเดียวกูเลยไม่แกะ
ถ้าอยากเป็นคนสุรินทร์เพลงต่อจากนี้ร้องต้องรอเรือต้องชัดเจนนะ
อ๋อคนสุรินทร์รอเรือนี่ชัดเจน เขาบอกว่าคนสุรินทร์นี่รอเรือนี่ชัดเจนรอรินนี่ชัดเจน
ครับผม
มีเวลากินเรานี่ ชัดเจน ฮะ เพอร์สราแปลว่า เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเพอร์สรา วันนั้นภาษาโคราชผมยังไม่ได้ ติดตามที่ผมโพสต์เฟซบุ๊กไหมฮะหรือว่าใน TikTok นะฮะ
อ่า
ไอ้คำว่าขยึกอะไรนะ
กำลึง
กำลึง
ปะวะ
ขยึก ปะวะ ผมก็อยากจะถามว่ามันแปลว่าอะไรคืออันนี้พูดได้ไหมครับผมเป็นคนตรงๆ
ครับ
ชัยณรงค์เป็นคนตลกแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าวันนั้นไปงานเสร็จกินข้าวกับลูกน้องผมถามลูกน้องว่าเฮ้ย เฮียไม่รู้เป็นไรวะช่วงนี้ปวดหน้าขามากเลยเดินขึ้นบันไดกูปวดขามากเลยไม่กูแก่แล้ววะบอกโอ้ยยังไม่แก่หรอกวะน่า
ครับ
กูคิดก่อน อ๋อกูรู้แล้วกูน่าจะเก่งเยอะเกินไป เขาก็เลยถามว่ากูเก่งอะไร ก็กูมีเมียแล้วกูก็ต้องเก่งทุกคืน
อ๋อ
เนี่ยเมีย
น้องอุ้ม
อยู่กับมันทุกคืนเลย
น้องอุ้ม
เข้าใจยังคำว่าเก่งอะไร เขาก็เลยบอกว่าหัวหน้าขยะกำลึง
ครับกำลึง
ก็ค่อยๆขยุบ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ ปะวะไปว่ะโอเคกูจะค่อยๆกำลึงแล้วก็ไม่ขยึกแรง
ครับผม ด้วยความที่ลูกน้องเป็นคนโคราช
ผมไม่ได้เป็นคนจังไรที่คุยกันถึงหัวหน้ากับลูกน้องนะครับเอาฟังเพลงกันดีกว่าเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าพวกเราเป็นคนจังไร
ครับ
เอาเพลงที่ตามสคริปต์เลย คนที่ มี ผู้หญิง หรือผู้ชาย ที่เขาเรียกกันว่าแฟนอยู่ข้างๆนะครับผมก็ ถ้าวันนี้เขาให้อภัยเราได้หลายๆครั้งหัวปวดอะไรกันกันนี่ คนเกิดได้กี่โพสต์นะฮะเป็นหนึ่งผลงานเพลงที่ผมชอบมากวันนี้อยากจะนำมาฝากทุกๆคน อยากจะ นำมาร้องให้กับคนที่ มีคนพิเศษอยู่ข้างคนพิเศษในที่นี้ผมอยากจะบอกว่าคนพิเศษในที่นี้คือถ้าวันหนึ่งเราทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหลายๆครั้ง ร้องไห้หลายๆหน ทำให้เขารู้สึกว่า เขาเสียใจ เขาเจ็บปวด แต่คำตอบของผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นที่ตอบเรากลับมา คือการให้อภัยและไม่เป็นไร เริ่มใหม่ ถ้าวันนี้เรามีคนแบบนั้นอยู่ข้างๆรักษาเขาไว้ให้ดี รักหัวใจของเขาให้มากๆรักเขาให้เท่ากับที่เขารักเรา ลองไปฟังเพลงนี้กันดูฮะ แล้วเขาเดินหันหลังให้เราเขาไม่กลับมาอีกเลย แม่ผมนี่เป็นคนตับเดียวเลย พ่อจะว่ายังไงก็แล้วแต่ในอดีตไม่เคยที่จะทิ้งเลยต่อจะให้มีกี่คนนู่นนี่นั่นเขาก็จะอยู่ตรงนี้แต่วันที่ พ่อเลือกที่จะเดินออกไปเอง วันนั้นกลับมา แม่เขา โยนคำว่า ให้อภัย ทิ้งไปเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะยกมา ฝากทุกคนนะครับผมอ่ะต่อเนื่องกันอีกสักหนึ่งผลงานเพลงผลงานเพลงต่อไปนี้เป็นผลงานเพลงของน้องชายผมเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ความหมายดีมาก นะครับผม กับผลงานเพลงนี้ธรรมดาแต่ว่าพิเศษครับ ไหนร้องเพลงถูกน่าจะตัวปลอมหรือไม่ก็ลืมกินยามาอะไรสักอย่าง นะครับผม อ่ะนั่งสงบนิ่งกันมา ครึ่งชั่วโมงได้ ก็ยังไม่มีวี่แวว ว่าทุกคนจะมีชีวิตชีวามีแต่หัวขวนแล้วก็หัวขวนหัวขวน ตรีชัยณรงค์มันหน้าหัวขวนขนาดนั้นเลยเหรอครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณมากๆเลยฮะ ขอบคุณพี่น้องชาวสุรินทร์ ขอบคุณมากๆที่มาหากันในค่ำคืนนี้ ทุกหัวใจคือกำลังใจที่โคตรมีค่าของพวกเราเลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆหวังว่า กลับไปแล้วก็จะคิดถึงพวกเรา นะครับ หน่อยเนาะนะครับเดี๋ยวก่อนที่ไปฟังเพลงนะขออนุญาต ด้นสดให้น้องให้พี่ชายสักท่อนนึงแล้วกันนะครับผมเองก็จำเนื้อเพลงนี้ไม่ได้ไม่ได้ร้องนานเหตุผลที่ตนบวกที่แบบทำให้พวกเราได้เดินก้าวต่อไปข้างหน้าในสายของภาวะศิลปิน นะครับผมรักกันน้อยๆแต่รักกันแบบนี้ไปนานๆนะครับฝากพวกเราทีมงานเล็กๆไว้ด้วยก็แล้วกันกับตรีชัยณรงค์ แล้วก็ออนซอนแบนด์แล้วก็ทีมงานของแดนเซอร์ของตรีครับ เราปิดท้ายด้วยผลงานเพลงนี้พร้อมกันอีกสักครั้งก็แล้วกันนะ